ครับเมื่อท่านอธิษฐานเสร็จแล้วนะครับก็วางผ้าขวาไปที่เสาโยงได้เลยนะครับ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมมิโน อุปัชชิตวานิรุชันติเต สัง อุปสมโมสุโข
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับประเคนต่อเลยครับ
ถวายถวายดอกไม้ก่อนครับ
ถวายถวายต่อเลยครับผม
ถวายดอกไม้ก่อนครับ
ถวายต่อเลยครับผม
อ้าว ตอนนี้กลับที่รอกวดน้ำ
เชิญครับเดี๋ยวเดี๋ยวรออีกหนึ่งชุดนะครับผม ประเคนปัจจัยก่อนครับ จตุปัจจัยและไทยธรรม เป็นเสบียงบุญในการเสวยสุข ในสวงสวรรค์ด้วยเทอญ ขอบพระคุณครับเรียนเชิญครับ นั่งประประจำที่แล้วเตรียมกรวดน้ำนะครับ เรียนเชิญครับ
วะหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะ เมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิทิตังปัฏฐิตังตุมหัง ขิปปเมวะ สมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนละโสยะถา มณิโชติละโส ยะถา วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุ เตภวัตวันตรายโย สุขี อายุโกภวสัพพิติโย วิวัช ตุสัพพะโร โควินัสสตุมา ภวัตวันตรายโย สุขีที ยุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุ สัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัต ตรายโย สุขีที ขายุเนจังวุฒ ปัจจายโน จัตตารโธัมมาวัน ติอายุวันโนสุขัง ภาลังอัฏฐาสิเมอากาสิเมยาติมิตาสขาจะเมเปตานังทักขินังทัชชาปุเพตตมนุสรังนะหิรุนวนานาตังเปตานามัฏฐายะเอวังติฏฐาอิตาทีคารัตตังหิตายาสถานะโสอุปกัปปติโสยาติธัมโมจะอายังนิทัสสิโตเปเรนะสัทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆา นุ ภาเวนะสัทธาโสที ภาวันตุเต
ครับเรียนเชิญกราบคุณพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกัน อะระหังสัมมาสัมพุทธามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ